เช้าวันนี้อยากหนุนใจพี่น้องในพระคัมภีร์ข้อเดียวนะคะ ในหนึ่งทิโมธีบทที่สี่ข้อเจ็ดนะคะ กล่าวว่าอย่าใส่ใจกับเทพนิยายอันหาสาระไม่ได้ จงฝึกตนในทางธรรมค่ะ อธิษฐานด้วยกันนะคะ พระบิดาเจ้าลูกขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ในพระวจนะคำของพระเจ้า ที่ลูกจะได้มีโอกาสหนุนจิตชูใจ พี่น้องรวมทั้งตัวของข้าพเจ้าเองด้วย ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้ชีวิตของเรานั้น ที่จะดำเนินไปอย่างมีความตั้งใจแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนสร้างชีวิตของเราให้เติบโตในทางของพระเจ้ามากขึ้นทุกวัน อธิษฐานขอมอบเวลานี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนค่ะ ในพระธรรมหนึ่งทิโมธีนะคะ บทที่สี่ข้อเจ็ดนะคะ ได้พูดถึงเรื่องของเอ่ออย่าใส่ใจกับเทพนิยายอันหาสาระไม่ได้ จงฝึกตนในทางธรรมนะคะ เช้าวันนี้ข้าพเจ้าก็อยากหนุนใจพี่น้องในเรื่องของการสร้างนิสัยเพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณนะคะ นิสัยเป็นสิ่งที่เราเองทุกคนต้องต้องสร้างทุกๆวันใช่ไหมคะพี่น้องอะไรที่เราทำเป็นประจำทุกๆวันมันก็จะกลายเป็นนิสัยเป็นเป็นสิ่งที่เราเองก็ เหมือนกับมันถูก ปลูกฝังมันถูกฝึกมาทุกๆวันจนกลายเป็นนิสัยความเคยชินที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่านิสัยจึงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิต ฝ่ายวิญญาณของเราทุกคนเติบโตไปกับพระเจ้านะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ นิสัยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ นิสัยคืออะไรก็คือพฤติกรรมทางกายวาจาแล้วก็ใจที่คนเรานะคะทำซ้ำๆอยู่เสมอใช่ไหมคะ มีทั้งคิดซ้ำๆพูดซ้ำๆทำซ้ำๆจนเกิดเป็นความเคยชินแล้วก็ทำกลายเป็นทำเป็นประจำพี่น้องบางคนนิสัยนอนดึกใช่ไหมคะ นิสัยนอนดึกเนี่ย แล้วเขาก็ทำมาเรื่อยๆอ่ะพี่น้องนอนดึกทุกๆวันเนี่ยค่ะจนสุดท้ายก็กลายเป็นคนนอนดึกไปเลยพอจะมานอนสามทุ่มสี่ทุ่มก็ทำไม่ได้เพราะว่าร่างกายมันถูกฝึกอย่างนั้นไปจนเป็นนิสัยไปแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เราทำเป็นประจำอ่ะมันก็จะกลายเป็นความเคยชินเป็นนิสัยที่เราทำอยู่เสมอใช่ไหมคะ เช้าวันนี้นะคะเรามาดูนิสัยที่ดีที่จะฝึกฝนชีวิตของเราแล้วก็ทำให้ชีวิตของเรานะคะเติบโตขึ้นในฝ่ายวิญญาณมีเยอะแยะมากมายนะคะพี่น้องแต่วันนี้ก็จะยกเอามาสี่ประเด็นนะคะประการแรกนะคะคือการสร้างนิสัยในการอ่านพระวจนะของพระเจ้า นะคะพี่น้องที่รักอันนี้คือเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดพี่น้องคะ พระคัมภีร์เนี่ยนะคะแม้เราจะรู้ว่าสำคัญมากเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณในชีวิตของเราทุกคนนะคะถ้าเราขาด การอ่านพระคัมภีร์เราก็ขาดอาหารฝ่ายวิญญาณชีวิตเราไม่สามารถจะเติบโตได้ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยนะคะในฝ่ายกายภาพเราต้องการอาหารทุกวันใช่ไหมคะพี่น้องเช้ามาเราก็เตรียมอาหารละ มื้อเช้าเราจะทานอะไรมื้อกลางวันเราจะทานอะไรมื้อเย็นเราจะทานอะไรดีพี่น้องบางทีเราก็คิดอย่างเงี้ยทุกๆวันว่าเออวันนี้ทานอะไรดีเออหรือไปทานอาหารนอกบ้านไปทานร้านโน้นร้านนี้พี่น้องเราคิดได้อะเออมันเป็นสิ่งที่เราก็ให้ความสำคัญในฝ่ายในฝ่ายร่างกายของเราใช่ไหมคะในเรื่องของอาหารการกินเพราะฉะนั้นนะคะ ในฝ่ายวิญญาณพี่น้องถ้าเราฝึกฝนชีวิตของเราในการอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าทุกวันพี่น้องที่อยู่ที่พี่น้องอ่านทุกวันทุกวันพี่น้องเติบโตแน่นอนนะคะพี่น้องฟังคำเทศนานะคะผู้นำของเราเทศแบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะพี่น้องนะคะผู้นำในในคริสตจักรของเราเนี่ยค่ะเราก็ฟังนะคะพี่น้องฟังฟังละเรื่องนะคะอ่านหนังสือวรรณกรรมคริสเตียนสักเดือนเล่มนะคะแต่พระคัมภีร์ต้องอ่านทุกวันนะคะเพราะว่าเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณในชีวิตของเราพี่น้องที่รักถ้าเราทำแบบนี้ได้ทุกวันนะพี่น้องมันจะแบบเป็นความเคยชินเป็นนิสัยที่ประพฤติปฏิบัติเป็นประจำนะคะบางคนเนี่ยตั้งใจจะอ่านแต่ว่าพออ่านไปได้สัก ไม่กี่วันเราก็เริ่มแบบเริ่มขี้เกียจอ่านละเริ่มไม่อยากอ่านละใช่ไหมคะบางคนไทยเป็นจริงๆคนไทยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือใช่ไหมคะพี่น้องนะคะแต่ว่าเราเองเนี่ย มาเชื่อพระเจ้าพี่น้องเราฝึกได้ใช่ไหมคะพระเจ้าให้เรามีกำลังพระเจ้าให้เรามีสติปัญญาเราเองฝึกได้เรามีวินัยในชีวิตของเราเราบังคับควบคุมเรามีผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่คอยควบคุมชีวิตของเราอยู่พี่น้องขอให้สิ่งนี้เป็นเรื่องหลักที่สำคัญเช้าวันนี้นะคะก่อนที่จะทานข้าวพี่น้องเรามาอ่านพระคัมภีร์ใช่ไหมคะอ่านพระคัมภีร์ใช้เวลาส่วนตัวกับพระเจ้านะคะ หนึ่งเปโตรบทที่สองข้อสองบอกว่าพระคัมภีร์เปรียบเหมือนอาหารที่ทำให้ผู้เชื่อเติบโตขึ้นนะคะพระคัมภีร์เป็นอาหารที่ทำให้ผู้เชื่อทำให้คริสเตียนเติบโตขึ้นในทุกวันยิ่งเรากินมากๆพี่น้องเราอ่านไปเรื่อยๆอ่านใคร่ครวญพี่น้องบางทีเราไม่ต้องอ่านแบบ เป็นแบบเป็นเรื่องๆจนในเวลาอ่านพี่น้องมันจะมันจะมีโปรแกรมในการอ่านพระคัมภีร์อะค่ะนะคะวันนี้อ่านบทไหนวันนี้จนปีหนึ่งพี่น้องก็จะอ่านหมดเล่มอะค่ะจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะแล้วพอหมดปีอ่านหมดเล่มปีหน้าเราก็อ่านใหม่พี่น้องสิ่งเหล่านี้มันจะถูกปลูกฝังไว้ในชีวิตของเราอย่างมากๆนะคะ มัทธิวบทที่สี่ข้อสี่ว่าการกินอาหารฝ่ายร่างกายไม่เพียงพอที่ทำให้มนุษย์มีชีวิตอยู่ได้เพราะเรามีความต้องการทางจิตใจและจิตวิญญาณด้วยอาหารส่วนนั้นมาจากพระวจนะของพระเจ้าค่ะพระวจนะของพระเจ้าเป็นจึงเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณในชีวิตของเราพี่น้องทำไมพระเยซูพระองค์จึงอดอาหารอธิษฐานสี่สิบวันได้นะคะเพราะว่าพระองค์มีพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นอาหารฝ่ายจิตวิญญาณของพระองค์ทำให้พระองค์ดำรงชีวิตอยู่ได้ในขณะที่ไม่ได้รับประทานอาหารฝ่ายร่างกายนั่นคือสิ่งสำคัญในชีวิตของของคริสเตียนนะคะแล้วก็ในสดุดีบทที่หนึ่ง หนึ่งถึงสามก็พูดถึงเรื่องของการภาวนาพระคำของพระเจ้านำมาซึ่งความจำเริญในชีวิตของเราค่ะนี่ก็เป็นพระคัมภีร์ มีอีกหลายๆข้อนะคะที่ที่เราเองรู้ว่าเนี่ยพระวจนะก็รับรองนะคะรองรับว่านี่คือสิ่งที่ ความสำคัญของการศึกษาการอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าอะไรที่สำคัญที่สุดเราก็จะให้เวลากับสิ่งนั้นใช่ไหมคะประการที่สองนะคะ การสร้างนิสัยในการอธิษฐานค่ะ การสร้างนิสัยในการอธิษฐาน ทำไมการอธิษฐานจึงทำให้เราเติบโตขึ้นในฝ่ายวิญญาณพี่น้องที่รักพี่น้องสังเกตไหมคะว่าถ้าพี่น้องมีชีวิตในการอธิษฐานกับพระเจ้าทุกวันอ่ะอย่างอย่างเรามาอธิษฐานเช้าใช่ไหมคะพี่น้องบางคนเข้าทุกวันเลยนะคะเข้าทุกวันเลยเป็นคือเป็นเขาเรียกว่าเป็นนิสัยของเราเหมือนเหมือนกับวันไหนถ้าเข้าไม่ทันรู้สึกว่ามันขาดไปเนาะมันขาดก็พระเจ้าบางวันข้าพเจ้าก็เข้าไม่ทันบางทีนอนดึกตื่นไม่ทันก็มี พอไปแล้วโอ้มันขาดไปอ่ะมันขาดไปแบบหนึ่งวันเลยเพราะว่าทุกวันเราก็จะเข้ามาอธิษฐานร่วมกับพี่น้องอะค่ะในแต่ละภาคแต่ละจังหวัดอะค่ะมันเป็น เมื่อเราได้อธิษฐานร่วมกับพี่น้องเนี่ยผู้นำอธิษฐานแต่ละท่านก็มีภาระใจร่วมกันนะคะพี่น้องเราก็จะเห็นคริสตจักรอะองค์กรของเรานะคะเป็นองค์กรที่ พี่น้องทุกคนมาร่วมใจลุกขึ้นมาแต่เช้าพี่น้องเหยียดเวลาเนี่ยลุกขึ้นตั้งแต่ตี ตั้งแต่ตีสี่ครึ่งบางคนตื่นมาเตรียมตัวใช่ไหมคะเตรียมตัวบางคนก็เอาเป้าเดี่ยวมาก่อนหรือหลังจากนี้อธิษฐานเสร็จแล้วก็เป้าเดี่ยวส่วนตัวเงี้ยพี่น้องเนี่ยสิ่งเป็นนิสัยที่ที่ดีมากๆนะคะที่ทำให้ชีวิตของเราเติบโตนะคะการอธิษฐานสำคัญอย่างไรก็เพราะว่าทำให้เราเข้ามาใกล้พระเจ้าของเรานะคะ ทำให้ชีวิตของเราติดสนิทกับพระองค์เสมอแล้วเราเองก็จะเติบโตขึ้นเพราะว่าเมื่อเรามีชีวิตใกล้ชิดติดสนิทกับพระเจ้าเป็นอย่างดีพี่น้องพระวิญญาณก็จะสอนเราใช่ไหมคะจะเตือนสติเราผ่านถ้อยคำของพระองค์นะคะพระวิญญาณก็จะพูดจะคุยกับเราเราเองก็จะคุ้นเคยเป็นแบบเป็น เถาที่ติดอยู่กับ ต้นอะไรอย่างเงี้ยพี่น้องนะคะเป็นแขนงที่ติดอยู่กับต้นอ่ะสนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์แบบนั้นเลยนะคะแล้วก็ทำให้ชีวิตของเรานั้นได้มีสันติสุขที่แท้จริงด้วยเวลาเราเองเจอปัญหาสิ่งใดพี่น้องเมื่อชีวิตอธิษฐานของเราดีพี่น้องเราจะไม่ตระหนกตกใจเราจะไม่หวั่นไหวเราจะไม่กลัวจิตใจของเราจะมั่นคงนะคะเพราะว่าเรามั่นใจในพระเจ้าของเราที่เราใกล้ชิดที่เรามั่นใจว่าพระเจ้าของเราเป็นฤทธานุภาพที่ยิ่งสุดแล้วพระองค์ทรงช่วยเราได้ในทุกๆเรื่องนะคะเราก็เห็นแบบอย่างของผู้รับใช้พระเจ้าใน พระคัมภีร์ใช่ไหมคะที่เขามีชีวิตในการอธิษฐานคนแรกก็คือพระเยซูนะคะพระเยซูก็เป็นแบบอย่างในการอธิษฐานพระองค์ตื่นแต่เช้าตรู่ลุกขึ้นอธิษฐานกับพระเจ้าใช่ไหมคะขึ้นภูเขาอธิษฐานไม่ว่าจะเป็นอับราฮัมเนี่ยเขาก็เป็นคนที่นมัสการพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าใช่ไหมคะโมเสสดาวิดดาเนียลคนเหล่านี้นะคะเป็นบุคคลที่เขาใกล้ชิดพระเจ้าพี่น้องเรารู้ได้ไง ว่าเขาใกล้ชิดพระเจ้าเราก็เห็นบริบทชีวิตของแต่ละแต่แต่ละผู้รับใช้พระเจ้าที่พระคัมภีร์บันทึกให้เราได้เรียนรู้ทั้งโมเสสดาวิดเนี่ยเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่อะ ทำไมเขาสามารถผ่านวิกฤต ต่างๆในชีวิตได้อย่างอัศจรรย์ นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเชื่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยืนหยัดนะคะใน ในชีวิตของดาเนียลนะคะเมื่อเขาอยู่ที่บาบิโลนเขายืนหยัดในในพระเจ้าของเขาพี่น้องที่รักนะคะแล้วสิ่งเหล่านี้ถ้าชีวิตดาเนียลไม่ได้ไม่ได้ใกล้ชิดพระเจ้าตีมาก่อนในทุกๆวันที่เขาฝึกเป็นนิสัยมันเนี่ย เวลาเขาไปอยู่เขาเป็นเชลยแล้วเขาไปอยู่ในบาบิโลนแบบนั้นนะพี่น้องแล้วก็ต้องไปรับรู้รับแบบเรียนรู้วัฒนธรรมต่างๆของบาบิโลนของคนบาบิโลนนะพี่น้องแต่ดาเนียลเขามีชีวิตที่ยืนหยัดในพระเจ้านี่คือชีวิตที่เขาเรียกว่าใกล้ชิดพระเจ้า เขาไม่กลัวพี่น้องเขาไม่กลัวเพราะว่าเขามั่นใจในพระเจ้าที่อยู่กับเขาอะค่ะนั่นคือมันเริ่มต้นมาจากชีวิตที่ใกล้ชิดพระเจ้าจริงๆนะคะนั่นคือสิ่งที่สำคัญนะคะพี่น้องเราต้องฝึกถ้าคนที่ มีเวลารีบเร่งมากมายเวลาตื่นมาเนี่ยเรารีบเร่งใช่ไหมคะชีวิตคนเราจะรีบเร่งอยู่เสมอนะในโลกปัจจุบันเนี่ยทุกคนรีบเร่ง นะคะทุกคนก็จะใจร้อนนะคะจนไม่มีเวลาที่จะอธิษฐานกับพระเจ้ารีบเร่งทำโน่นทำนี่เวลามันก็เร็วมากนะคะพี่น้องเขาเรียกว่าสังเกตเวลาหมดวันเร็วเร็วมากๆเลยในในปัจจุบันเนี่ยนะคะแป๊บเดียวหมดวันละเพราะนั้นเนี่ยเรารู้ว่านี่คือเป็นเวลาที่ใกล้แล้วใช่ไหมคะพี่น้องนี่คือยุคสุดท้ายจริงๆที่เราเห็นหลายสิ่งหลายอย่างเป็นสัญญาณที่พระเจ้าบอกเราใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา ไม่เตรียมชีวิตในการอธิษฐานนะคะถ้าเรายังมัวสารวนอยู่กับ สิ่งต่างๆเราใช้เวลา ของเรานะคะ กับเรื่องนิยายที่หาสาระไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเราไปอ่านนิยายนะคะพี่น้องหมายความว่าเราใช้เวลาที่ไม่เกิดประโยชน์ต่อจิตวิญญาณของเราบางทีโหคว้าตื่นมารีบคว้าโทรศัพท์ดูเฟซดูไลน์ดูอะไรต่างๆนะคะพี่น้องเราให้ความสำคัญกับสิ่งนั้นสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราต่อต้านหรือเราจะแบบ ปฏิเสธไม่ใช้มันในสื่อเหล่านี้ใช่ไหมคะแต่ พระเจ้าบอกว่าให้เรารู้จักที่จะใช้เวลา นะคะบางทีเราใช้เวลากับการ เอ่อสนุกสนานมากเกินไปใช่ไหมคะพี่น้องสนุกสนานเล่นมากเกินไปนะคะหรือไปเที่ยวหรืออะไรก็ตามพี่น้องที่เราเราให้ความสำคัญสิ่งอื่นมากกว่าการอธิษฐานนั่นแหละนะคะเรียกว่าเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับจิตวิญญาณของเราที่จะฝึกฝนชีวิตในการอธิษฐานจริงๆเพราะฉะนั้นนะคะพี่น้องที่รัก การอธิษฐานเนี่ยทำให้เราเองได้รับการเปิดเผยและการสำแดงจากพระเจ้าใช่ไหมคะการอธิษฐานจะทำให้เรามีสันติสุขที่มาจากพระเจ้านะคะแล้วก็อธิษฐานการอธิษฐานจะทำให้เรารับการดูแลการทรงช่วยเหลือของพระเจ้าแล้วก็เราเองก็มีความมั่นใจในพระเจ้าของเราด้วยนะคะไม่ว่าเราจะเจอสถานการณ์สิ่งใดในชีวิตของเราเราจะมีความมั่นคงในจิตใจถ้าชีวิตเราอธิษฐานดีกับพระเจ้าทุกวันนะคะสุดท้ายประการที่สามนะคะ สร้างนิสัยในการเข้าร่วมนมัสการพระเจ้านะคะในทุกสัปดาห์เข้าร่วมนมัสการพระเจ้ากับกลุ่มสามัคคีธรรมกลุ่มเซลล์นะคะพี่น้องหรือว่ากลุ่มที่จะทำให้ชีวิตของเราถูกสร้างชีวิตให้เติบโตในในฝ่ายวิญญาณโดยเฉพาะการมานมัสการพระเจ้าที่คริสตจักรพี่น้องนะคะเราจะไม่ติดออนไลน์ตลอดไปใช่ไหมคะยกเว้นเราไม่สบายจริงๆไม่ไปไม่ไหวจริงพี่น้องเราก็ดูออนไลน์แต่ถ้าเราลุกขึ้นไหวนะเราก็ควรจะไปนมัสการพระเจ้านะคะ การไปนมัสการพระเจ้าได้อะไรได้กำลังฝ่ายวิญญาณพี่น้องเราไปนมัสการพระเจ้าเราก็ได้พบพระเจ้าได้มีพลังในฝ่ายวิญญาณได้ฟังคำเทศนานะคะผ่านผู้นำของเรานะคะเราได้รับสติปัญญาจากพระเจ้านะคะมีความเข้าใจในแผนการนำพระทัยของพระเจ้ามากขึ้นนะคะเราเองเมื่อเราไปนมัสการเราก็จะเป็น เอ่อเป็นที่หนุนใจของพี่น้องเราก็รับการหนุนใจทุกคนได้รับการชูใจซึ่งกันและกันเสริมสร้างซึ่งกันและกันในภาพของพระกายของพระเยซูคริสต์นะคะดังนั้นนะคะการนมัสการจึงเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเรานะคะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือการสร้างนิสัยในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในชีวิตของเราเชื่อแล้วก็รับใช้เพราะฉะนั้นนะคะพี่น้องที่รักทุกคนเมื่อพระเจ้าทรงเรียกเรามาพระเจ้าบอกว่าเราคือผู้รับใช้ของพระเจ้าเราไม่ใช่เป็นผู้ที่มาคริสตจักรเฉยๆเราเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าดังนั้นทุกของประทานที่พระเจ้าใส่ไว้ในชีวิตของเราพี่น้องเราก็สัตย์ซื่อในของประทานนั้นแล้วก็ทำให้พัฒนาของประทานให้จำเริญรุ่งเรืองขึ้นนะคะแล้วก็มีส่วนรับใช้ใน ในเซลล์ในหน่วยในแขวงในเขตนะคะในคริสตจักรของเรานะคะในทุกคอรนอข้าพเจ้าเชื่อว่าเมื่อเราทุกคนมีหัวใจรับใช้พระเจ้าร่วมกันแบบนี้นะคะคริสตจักรของพระเจ้าจะเกิดผลแน่นอนทุกของประทานถ้าถ้าเราได้ ได้รับใช้พระเจ้าในของประทานที่พระเจ้าใส่ไว้ไม่ว่าจะเป็นของประทานหนึ่งตะลันสองตะลันหรือห้าตะลันบางคนมีของประทานหลายตะลันเขาก็สัตย์ซื่อในของประทานห้าตะลันของเขาสองตะลันเขาก็สัตย์ซื่อหนึ่งตะลันเราก็ต้องสัตย์ซื่อเราไม่เอาตะลันหนึ่งอันเดียวไปฝังดินใช่ไหมคะพี่น้องเราจะพัฒนาของประทานสัตย์ซื่อของเราพี่น้องมีหน้าที่อะไรพี่น้องทำหน้าที่ของเราอย่างสัตย์ซื่อแล้วเราจะเห็นการอวยพรของพระเจ้าในชีวิตของเรานะคะดังนั้นก็เชื่อว่า พระเจ้าจะให้ชีวิตของเราได้ฝึกฝนนะคะที่จะเป็นอุปนิสัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าใช่ไหมคะการอธิษฐานการใช้เวลากับพระเจ้าแล้วก็การปฏิบัติรับใช้อธิษฐานด้วยกันนะคะขอพระเจ้าทรงอยู่ด้วยกับพี่น้องท่านในเช้าวันนี้นะคะพระบิดาเจ้าเราอธิษฐานขอบคุณพระองค์และสรรเสริญพระองค์ร่วมกันในเช้าวันนี้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกคำอธิษฐานเราขอมอบไปกับพระองค์ขอพระเจ้าทรงนำเราใน ชีวิตที่เราจะรับการฝึกฝนจากพระเจ้าให้เรามีอุปนิสัยใหม่ที่พระเจ้าทรงสร้างเราไม่ว่าจะเป็นการเห็นคุณค่าการศึกษาการอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าการอธิษฐานในทุกๆวันในชีวิตของเราพระองค์เจ้าข้าเราขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาทั้งการฝึกฝนชีวิตในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าการสามัคคีธรรมกับพี่น้องขอพระหัตถ์พระเจ้าทรงโปรดเจิมอยู่เหนือชีวิตของพี่น้องทุกคนในเช้าวันนี้ที่เขาจะ รับกำลังจากพระเจ้าทั้งการรับใช้การดูแลครอบครัวการงานโอ้ธุรกิจทุกสิ่งทุกอย่างเราขอมอบไว้กับพระองค์อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ร่วมกันในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนค่ะพระเจ้าอวยพรนะคะพี่น้อง